Miss Universe Thailand 2024 is กรุงเทพมหานคร MUT 40 สุชาตาช่วงศรี Congratulations! ดังนั้นครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของเราครับ ภูเก็ต MUT 17 สุริสาสุซานาเรโนนะครับแสดงความยินดีด้วยครับลำดับนี้ครับเรียนเชิญแอนโทเนียโพซิลครับ Miss เปล่งประกายและงดงามที่สุดครับ ขณะนี้คุณแอนโทนีโพซิล Miss Universe Thailand 2023 และ The First Runner-Up Miss Universe 2023 ได้มอบมงกุฎประจำตำแหน่ง Starlight Crown และสายสะพาย ให้กับ Miss Universe Thailand 2024 ของเราครับ ขอบคุณมากเลยนะครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณปิยพรแสนโกสิกครับ First Walk ครับ Miss Universe Thailand. It is time for you for your first walk. คุณสุชาตาช่วงศรี นอกจากนี้นะครับ Miss Universe Thailand 2024 ของเรา คุณสุชาตาช่วงศรีนะครับ เธอยังจะได้รับรางวัลอีกนะครับ นั่นคือลินคอนครับ ได้มอบที่นอนและชุดเครื่องนอนพรีเมียมมูลค่า 150,000 บาท นอกจากนี้นะครับ Major Cineplex Group จำกัดมหาชนได้ เธอคือตัวแทนคนไทยทั้งประเทศ ที่จะไปประกวด Miss Universe 2024 ที่เม็กซิโก ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับเธอในเดือนพฤศ